ครับ สวัสดีจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็พ้อกันคือเก่าช่วงนี้สาวอุบลพี่น้อง อันหวีผมก่อน เดี๋ยวสิพาออกไปเที่ยวจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปซื้อของอยู่ที่โรงเกลือพี่น้อง เพราะว่าอยู่บางแคตอนนี้ที่ที่สาวอุบลอยู่คือบางแคซอยสาม อืม อยู่บางแคซอยสามจ้ะพี่น้องว่าสิไปหาเบิ่งว่าสิมีโรงเกลือบ่สิไปหาซื้อของใช้พี่น้อง อั่น สิไปหาย่างเบิ่งตรงปากซอย เห็นแฟนรินสาวอุบลว่าอยู่ปากซอยน่ะมี อั่น มีโรงเกลืออยู่ว่าซั้นสิลองไปพาไปย่างเบิ่งว่าโรงเกลือน่ะสิมีหยังแหน่ ไปเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เที่ยวนำกันจ้า ตอนนี้ก็พร้อมแล้วพี่น้อง ก่อนไปก็ต้องปิด ปิดประตูเรือนก่อน ปิดประตูแคมป์ก่อนพี่น้องเนี่ยบ่เอารถไปเด้อพี่น้องบ่ขับรถไปจะเอารถจอดไว้นี่ บ่อยากขับไปรถมันหลายย่างไปบ่ไกลแรง ออกกำลังกายไปพี่น้องไปไปเที่ยวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มาฮอดถนนใหญ่แล้วพี่น้องบ่ใหญ่แรงดอกถนนกลางกลางนี่ล่ะ รถก็สิหลาย บ่ได้เอาขาบ่มีขากล้องพี่น้องลืม เพราะว่าย่างไปอีกประมาณก็ห้าร้อยเมตรบ่ ไปลุ้นกันพี่น้อง
อร่อยชัวร์เช้าเย็นเย็นตั้งแต่วันที่สิบถึง
โอ้ย ร้านเกาเหลาพี่น้อง
สิบสอง สิงหาคมนี้
มีร้านเกาเหลา
พีจีบางบอนกาญจนาภิเษกที่สุดของความคุ้มที่ เค เอฟ ซี สาขาพีจีบางบอนกาญจนาภิเษกแล้วเจอกัน
ร้านทำเล็บก็มี ไสน้อย่างมาไกลล่ะคือบ่ทันได้ฮอด จอกจักบาท
มื้อไหนๆก็พอใจกันทั่วหน้ากับชุดไก่สุดพิเศษที่
เอาจอกหนึ่ง
เค เอฟ ซี สาขาพีจีบางบอนกาญจนาภิเษกอิ่มอร่อยไม่มีสะดุด มื้อไหนๆก็พอใจกันทั่วหน้ากับชุดไก่สุดพิเศษที่เค
ฮ้อนหลาย ฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
เอฟ ซี สาขาพีจีบางบอนกาญจนาภิเษกอิ่มอร่อยไม่มีสะดุดกับ เค เอฟ ซี บัคเก็ตพอใจกระบอกรุ่นไก่ทอดสิบชิ้นไก่นักเก็ตชิ้นเฟรนช์ฟรายไก่หนึ่งชุดทั้งหมดนี้ราคาเพียง
ถั่วไข่นม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นอร่อยชัวร์เช้าเย็นเย็น
ได้แล้ว แก้ร้อน
คมนี้ที่ เค เอฟซีสาขาพีจีบางบอนกาญจนาภิเษกที่สุดของความคุ้ม
แก้ร้อนจ้ะพี่น้อง ยังบ่ฮอดเด้อพี่น้อง นั่งข้างทางก่อนกินไอติมก่อนร้อน หวานมันแซ่บ หวานมันอร่อย เติมพลังพี่น้อง ค่าน้ำตาล จอกละสิบบาท พอกินอยู่ จอกละสิบบาท ฮ้อนหลายมื้อนี้พี่น้องฮ้อน แดดแห้งๆปานว่าฝนสิตก อืม ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาไปต่อ พี่น้องย่างมากกล้วยเตี้ยพี่น้อง กล้วยอะไรก็เป็นเครือเตี้ยคักแท้ ดอกไม้อยู่ในกลางกรุงเทพก็มีด้วยพี่น้องดอกไม้สวยๆ นั่งรถเมล์น้อยพี่น้อง โอ้ย ลงรถเมล์เหรอจ้า บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนขึ้นขึ้นรถเมล์มาพี่น้องมาฮอดร้านขายรองเท้าละ รอข้ามถนนนะพี่น้องรถหลายหลาย รถลงจากสะพาน โอ้ยนี่จ้ะพี่น้อง
ไม่นั่งแล้วก็
อือหือ
เล่นกันแล้วก็ ดูไหนทานข้าวครับไม่ได้ตรงไหน เอามาดีฝั่ง ไม่ไหนครับ มาดีฝั่ง เขตเราเขตบางแคเขตบางแคนี่ นี่เขตบางแค
อะไรนะ
อ๋อเขตบางแค
เข้าไปดูข้างในได้ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้คนเต็มเลย โทษนะคะ เสื้อผ้าเต็มเลย รองเท้ามีเยอะแยะเลยพี่น้อง กองเต็มหมดเลย นี่ก็มี เท้าคอนเวิร์ตมัน เกงพี่น้องก็เท่นะกางเกง เกงก็เท่ อ่ะขอเลือกก็ได้พี่น้องว่าสิได้หยังมื้อนี้ สรุปบ่ได้หยังพี่น้อง <laughs> มันมีหลายอยู่พวกรองเท้าพวกกางเกงยีนนะพี่น้องแต่ว่า มันทับกันเราบ่สามารถจะเลือกได้ว่ามันหลายแฮงนะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อหน้าเจอใหม่เดี๋ยวหารถเมล์กลับกับรถเมล์เดี๋ยวพี่น้อง อ่ารถเมล์มาและจ้ะ ขึ้นรถเมล์ก่อน รถเมล์ก็เติมจ้ะพี่น้อง สรุปแล้วบ่ได้หยังค่ะพี่น้อง <laughs> ขึ้นรถไปเสียค่าไปแปดบาท ค่ากลับมาแปดบาทจ้ะพี่น้อง อืม ไปแล้วมันของมันหลายอยู่พี่น้องมัน มันจั่งใดล่ะ มันเลือกบ่ได้เพราะว่าสถานที่เขาแคบ เขาบ่ได้ขยาย เขาบ่ได้ อั่น ใส่ไม้กางเกงยีนส์เสื้อยีนส์หยังก็เขาบ่ได้ใส่ไม้ราว อั่น ไม้แขวนผ้าไว้นะพี่น้อง เขาทับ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 กัน เออ รองเท้าก็บางอันก็มีคู่บางอันก็บ่มีคู่พี่น้องก็เลยบ่เลือกร้อนก็ร้อนเนาะ ร้อนหลายก็เออ กลับมาดีกว่า กลับมาห้องดีกว่า เอาล่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สรุปแล้วก็บ่ได้หยังเด้อพี่น้องเด้อ ไป ไปแปดบาทก็มาแปดบาทเป็นสิบหกบาทงวดนี้ซื้อเด้อพี่น้องหนึ่งหก <laughs> รอพ้อใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณจ้า